สวัสดีค่ะทุกคน ช่องอัมพร iceland chanel นะคะ ได้ถ่ายแสงเหนือให้เพื่อนๆได้รับชมจ้า แสงเหนือประเทศไอซ์แลนด์นะคะ สวยงามมากเลยจ้า สีออกเขียวธรรมชาตินะคะ สีสวยมากเลยจ้า ออร่า ออร่า เต้นระบำให้ดูแล้วนะคะ ออร่า แสงเหนือนะคะ แสงเหนือจ้าทุกคน ใครยังไม่เคยได้รับชมช่องอัมพร iceland chanel ก็มารับชมแสงเหนือนะคะ แสงเหนือกำลังสวยงามมากจ้า เต้นระบำให้ดูนะคะ ดู สีเขียวสวยมากค่ะ ถ้ากล้องใหญ่อันนี้ กล้องในโทรศัพท์จับได้แค่นี้นะคะ มองบนท้องฟ้าเขียวสวยงามมากเลยนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ แสงเหนือจากประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ ไม่ต้องไปถ่ายไกลเลยนะคะ เดี๋ยวนี้มาอยู่ข้างๆบ้านบนบ้านเราเลยนะคะ บนบ้านไม่ต้องไปวิ่งไกล แต่ก่อนก็ไปถ่ายแต่นอกเมืองนะคะ ต้องซื้อกล้องอย่างใหญ่ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ถ่ายในโทรศัพท์ ตอนนี้นะคะ อยู่บนท้องฟ้างามอร่ามเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายได้เลยค่ะ สวยงามมากนะคะ แสงเหนือ หนาวก็หนาว เย็นก็เย็นนะคะ <laughs> ถ่ายได้เห็นแค่นี้จ้า เวลาวิ่งไป มันมาแป๊บเดียวนะคะ แสงเหนือ ถ้าใครมาไม่ทันก็ลอยไปหมดเลยนะคะ ลอยไปในเรกวิกหมดแล้ว 1 นาที 2 นาที ถ้าถ่ายไม่ทันนะคะ วิ่งเร็วมาก ลอยเร็วมากนะคะ แสงเหนือลอยไปบนอากาศนะคะ ถ้าไม่เย็นจัดๆนะ ความเย็นจัดๆ หนาวจัดเนี่ย แสงเหนือจะขึ้นมานะคะ แสงเหนือออกมาออร่า ออร่า สวยงามมากค่ะ ความเย็นจัดๆนะคะ จึงจะมีแสงเหนือค่ะ แรงสูงมากนะคะ แสงเหนือใช้ความเย็นมาก เย็นจนมือชาหมดนะคะ เย็นมาก ถ้าจับโทรศัพท์ไม่ใส่ถุงมือนะคะ ถ่ายไม่ได้นะ เย็นมากเลยค่ะ มือนี่เย็นเจี๊ยบเลยเป็นน้ำแข็งนะคะ ทุกคน ถ้ามือเราไม่ได้ใส่ถุงมือนี่เย็นมากเลยนะคะ การที่ได้แสงเหนือนี่ความเย็นจัดมากนะคะ เย็น อุณหภูมิเย็นมากเลยนะคะ แสงเหนือจึงจะออกมาให้เห็นสวยงามมากค่ะ ประเทศไอซ์แลนด์เป็นประเทศที่สวยงามนะคะ มีทุกประเทศนะคะ นอร์เวย์ สวีเดน สวิตเซอร์แลนด์ แล้วแต่ความเย็นของประเทศนะคะ แสงเหนือก็จะขึ้นในยุโรปนะคะ แสงเหนือ ถ้าใครอยากเห็นแสงเหนือก็ต้องมาดูที่ประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ ประเทศไอซ์แลนด์ขึ้นแสงเหนือทุกปีจ้า เราจะถ่ายแสงเหนือให้ดูทุกปีนะคะ น้องๆ พี่ๆ ที่อยู่ไทยนะคะ เข้ามารับชมช่องอัมพรiceland channel แล้วค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอัมพรด้วยนะคะ เข้ามารับชมแล้วขอบคุณมากค่ะที่มาให้กำลังใจช่องอัมพรiceland channel นะคะ ที่มารับชมแสงเหนือประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ ความสวยงามของประเทศไอซ์แลนด์ก็แสงเหนือนะคะ tourist ก็มาเที่ยวไอซ์แลนด์มากนะคะ ช่วงแสงเหนือออกนะคะ นักท่องเที่ยวเข้าเมืองเรกวิก หรือจะไปถ่ายนอกเมืองจะได้เห็นชัดมากนะคะ ออร่ามาสวยจริงๆค่ะ สวยมากค่ะ แสงเหนือ เกิดความสวยงามบนท้องฟ้าอร่ามสวยมากค่ะ บางทีจะมีสีเป็นสีม่วง สีแดง สีอะไรมาด้วยนะคะ ปีนี้ยังไม่เห็นจ้า ปีที่แล้วมี อัมพรถ่ายไม่ทันนะคะ ถ่ายได้แต่สีเขียว อันนี้อยู่ใกล้บ้านนะคะ อยู่บนบ้านเลยนะ บนชานบ้านยังถ่ายได้นะคะ ลอยมาอย่างสวยเลยนะคะ ความสวยงามของแสงเหนือของประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ ถ้าใครอยากมานะคะ มาเลยนะคะ มาไอซ์แลนด์จ้า มาก็บอกช่องอัมพรiceland channel ด้วยนะคะ มารับชมช่องอัมพรiceland channel ค่ะ ตอนนี้ไม่ชัดแล้วมันลอยไปไกลแล้ว จับภาพไม่ได้นะคะ ก็ดูเห็นด้วยสายตานะคะ บนท้องฟ้านะสวยเขียวสวยมากค่ะ อัมพรก็ถ่ายให้เพื่อนๆ FC ทุกคนได้ดูแค่นี้นะคะ ไปแล้วจางแล้วจ้า ตอนนี้ก็จางแล้วนะคะ ไปรวดเร็วมาก ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจช่องอัมพร iceland channel นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิป